วันนี้ก็มีเคสมาประเมินกันอีกแล้วนะครับ ก็พามาดูกันครับว่าเราจะเจอรุ่นอะไร แทนแทนแทนมีใบเสร็จด้วย ตัวนี้ซื้อจากประเทศไทยเลย 80,000 กว่าบาท เป็นรุ่น Multi Pochette นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นฮิตเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว เรียกได้ว่าฮิตมาก ใครได้รุ่นนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนั้นอ่ะกำไรอ่ะอย่างน้อยๆ 50,000 เพราะว่าในช็อปอ่ะขายกันอยู่ประมาณ 60,000 กว่าบาท แต่ว่าขายกันข้างนอกอ่ะประมาณ100,000 120,000 ตัวสายเขาปรับได้เป็นสายสปอร์ต มีที่คล้องตรงนี้ โอ้ สภาพดีมากอะตัวนี้สภาพดีจริงๆครับ ข้างในก็จะเป็นหนังแบบนี้นะครับ แล้วก็ cowhide ก็สวยมีรอยนิดหน่อย ตัวซิปก็ยังเงาอยู่ครับ ถือว่าสภาพสวยนะครับ ตัวนี้มาดูตัวหลักกัน เขามีเส้นนี้มาให้ด้วยก็คือจะเป็นโซ่นะครับ เอาไว้คล้องให้มันเชื่อมกัน ใส่ได้เยอะนะครับ รุ่นนี้คือใส่โทรศัพท์ลิปสติก ใส่ตลับแป้งใส่ได้เยอะเลย ใครที่สนใจกระเป๋าแบบใช้งานจริง ๆ นะครับ แล้วก็ทนผมแนะนำรุ่นนี้เลย มีตำหนิที่ cowhide นิดหน่อยครับ ซึ่งถือว่าเป็นปกติของรุ่นนี้ ก็ให้เป็น very good ได้เลยครับ สภาพตัวนี้ ถึงไม่ถึงกับ like new แต่ว่าราคาดีครับใบนี้ ใครที่สนใจจะเอากระเป๋ามาขายหรือมาเทรดนะครับ ก็ลองเอามาให้ดูก่อนได้นะครับ ก็อยากให้เราประเมินรุ่นไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้ามีรุ่นไหนดีๆ เด็ด ๆ อีก ผมจะมาประเมินให้ดูกันครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ